พี่ปุ้นพาเที่ยวท่องเที่ยวไปกับ SME นครปฐมสมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดนครปฐมเชิญชมขบวนแห่ของ7อำเภอ ในงาน SME นครปฐม festival ครั้งที่ 1 ในวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 ณ องค์พระปฐมเจดีย์เวลา 4 โมงเย็น ขบวนแห่สุดอลังการ สีสัน festival ครั้งแรกของจังหวัดนครปฐมยกกันมายาวๆเกือบกิโล วงโยธวาทิตชุดใหญ่ แตรวง สาวแคนลำวง การละเล่นของชาวไทยทรงดำ ลูกสาวสวยๆ ชาวสวนสามพราน วัฒนธรรมสี่ชาติ ขบวนสิงโตทอง สิงโตเงิน ปิดท้ายขบวนแห่จากเท็กซัสอเมริกา แจ็คเป็นคาวบอย cowgirl สวยๆ อินเดียนแดงมากับนายอำเภอ สุดอลังการคาวบอยควบม้า ห้ามพลาด ห้ามพลาด 4 โมงเย็น วันที่ 1 พฤษภาคม 2566 ณ องค์พระปฐมเจดีย์แล้วพบกันนะจ๊ะ ถ้าไม่มาแล้วจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง bye bye
แจ็คเป็นคาวบอย แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย